มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมการปกครองชี้แจง เลขบัตรประชาชนประจำตัวของหลวงพ่ออลงกตไม่ซ้ำกับนายอลงกตพลมุขที่เสียชีวิตแล้ว กรมการปกครองโพสต์ ชี้แจงกรณีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของหลวงพ่ออลงกตตามที่ปรากฏข้อมูลจากสื่อมวลชนว่า หลวงพ่ออลงกตมีเลขประจำตัวประชาชนตรงกับนายอลงกตพลมุขซึ่งเป็นบุคคลที่เสียชีวิตแล้วนั้น สำนักบริหารการทะเบียน กรมการปกครอง ขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้ จากการตรวจสอบฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครองพบว่า พระราชวิสุทธิประชานาถ อลงกตพลมุข หรือว่าหลวงพ่ออลงกต เลขประจำตัวบัตรประชาชน ลงเลขท้าย ศูนย์ สาม หก ห้า ศูนย์ เจ็ด นามสกุลพูนมุก มีสระอู เกิดเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสาม ส่วนนายอลงกตพลมุขผู้เสียชีวิตแล้ว มีเลขประจำตัวประชาชนลงท้าย เจ็ด เก้า หก สี่ หก สาม นามสกุลพลมุขไม่มีสระอู เกิดปี พศสองพันห้าร้อยห้า ทั้งนี้รายบุคคลทั้งสองมิใช่บุคคลคนเดียวกัน และเลขประจำตัวบัตรประชาชนไม่ซ้ำกันแต่อย่างใด ดังนั้นข่าวที่เผยแพร่ว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของหลวงพ่ออลงกตนั้น ตรงกับบุคคลที่เสียชีวิต จึงไม่เป็นความจริง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ส่วนป้องกันและปราบปรามการทุจริตและบัตรประจำตัวประชาชน สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ